Hi yo สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะยังไม่ลืมกันละกันนะครับผมนะคือผมหายไปตั้งแต่ ช่วงกลางเดือนเลยอะช่วง สงกรานต์นะครับผมนะ ยันถึงตอนนี้เลยนะครับผมนะสิ้นเดือนนะครับผมนะก็นั่นแหละนะอากาศมันร้อนนะครับผมพอกลับบ้านมาผมก็โอ้โหอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็นอนตากพัดลมเย็นๆเลยนะฮะก็ ไม่ไหวจริงนะครับผมนะคือ มันก็เหนื่อยนะครับผมสำหรับงานผมเนาะมันอยู่แบบท่ามกลางแบบว่า กลางแดดเลยนะครับผมมันร้อนจริงๆนะครับผมอากาศช่วงนี้ร้อนมากๆเลยนะฮะก็เลย <laughs> ไม่ไหวนะครับผมไม่ได้ลงคลิปอะไรแบบเล็กๆน้อยๆให้ดูกันเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาลงให้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาทิ้งท้ายทิ้งทวนให้เลยละกันนะครับผมสำหรับโคลาโบเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่น2นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็เปิดในส่วนของ ID หลักID 4ก่อนนะครับผมเพราะว่า ID หลักผมเปิดได้แล้ว <laughs> นี่นะครับผมเปิด ID 4อยู่นะก็จะไม่เปิดหมดหรอกครับผมแบ่งเปิดไว้นะครับผมสักเหลือไว้สัก20ตัวกาชาแล้วกันเพื่อเอา ไว้แบบว่าไปเปิดในส่วนของเดือนหน้าเนาะรอบ แสงมืดนะครับผม สำหรับโคลาโบเรื่องนี้ก็จะจากลาที่เรียบร้อยนะสำหรับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็นั่นแหละนะก็คงจะปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดซ่อมบำรุงฐานทัพแล้วก็รอตอน6 โมงเย็นนะครับผมถึงแบบว่าจะเปิด ให้เล่นกันเนาะ แต่ก็หวังว่าจะไม่เลื่อนการเปิด เซิร์ฟแล้วกันนะครับผมนะคือถ้าเลื่อนมาก็ไม่ไหวจริงนะครับผมเดี๋ยวมันจะฟาร์มอะไรไม่ทันนะครับผมสำหรับคนที่มีแบบว่าหลาย ID อะไรแบบนี้นะครับผมมันก็มีบางรอบนะที่มันแบบว่า เปิดการแบบซ่อมบำรุงฐานทัพเสร็จอะไรแบบเนี้ยตอน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มนี่แหละ <laughs> นั่นแหละคือแบบโอ้ฟาร์มอะไรก็ฟาร์มไม่ทันนะผมนะคือมัน หลาย ID นะครับผมมันดูแลหลาย ID มันก็เลยมันนั่นแหละไม่ทันแล้วก็ ทางตัวเกมนะครับผมนะก็แก้ไม่ใช่แก้สิก็ให้ของรางวัล มาทดแทนให้อยู่นะครับผมก็ถือว่า โอเคนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับผมอย่างเช่นมันมีกิจกรรม เขาเรียกว่าอะไรนะไอประจำวันนะครับผมให้เก็บสะสมอะไรเงี้ย มันก็มีการเอามาให้อยู่นะครับผมทดแทนชดเชยอะไรแบบนี้ให้อยู่นะครับผมแต่ก็อ่ะ เดือนหน้าเหรอ น่าจะมีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมพวกกิจกรรม quest ประจำวันแบบเนี้ยให้เก็บสะสมน่าจะมีแหละผมคิดว่านะครับผมแล้วก็ จะให้อีกหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ถ้ามันเลื่อนเซิร์ฟนะ <laughs> ถ้ามันเปิดช้าเลยนี้นะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะส่วนอีกเรื่องนึงนะครับผมนะก็ <laughs> สำหรับลูกกิ้วผมเนาะใครที่ดูคลิปนี้นะฮะก็ ผมแบบว่าผมต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับลูกกิวเนาะ <laughs> ขอโทษมากๆเลยนะครับผมคือ ตอนวันจันทร์เนาะผมกลับมานะผมจากทำงานก็เสร็จอะไรเงี้ยผมไม่ได้แวะเข้ามาเล่นเกม LINE rangers เลยครับผมไม่ได้กดมาแบบว่ากดเข้าแบบ เขาเรียกอะไรนะสมัครเข้าร่วมกิจกิววอลนะครับผมไม่ได้กดเข้าร่วมให้เลยนะครับผม2 สัปดาห์แล้วโอ้โหคือ เสียใจอยู่นะครับผมเสียใจมากเลยนะผมไม่ได้กดให้ลูกกิวเลยนะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมนะมัน อากาศมันร้อนจริงอ่ะอันนี้คือ จะพูดว่าแก้ตัวมันก็ได้นะมันไม่รู้จะพูดคำไหนจริงคือมันร้อนมากผมก็แบบทำอะไรแบบอืดๆอาดๆเลยช้าๆเลย <laughs> นะครับผมอันนี้ยอมรับเลยนะฮะ <laughs> นะครับผมรู้สึกแบบว่าขี้เกียจขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมนะโอเคสำหรับรอบหน้าผมจะกดให้จริงๆแล้วนะครับผมนะขอโทษลูกกิวลูกอันนี้ด้วยนะครับผมนะ <laughs> ไม่ไหวจริงนะครับผมมันร้อนขออภัยจริงๆนะฮะขอความ อนุเคราะห์ขอความเมตตาจาก ลูกกิวหน่อยละกันนะอย่า <laughs> ออกจากกิวผมเลยนะครับผมผมยังเล่นอยู่นะครับผมนะผมยังอันนี้อยู่ยังกดให้อยู่นะก็แค่มันพลาด2สัปดาห์เองนะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยจริงนะครับโอเคมาเปิดต่ออันนี้นะอันนี้ถัดไปก็ดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่านะก็สำหรับ ID 4เมื่อกี้ผมเปิดไปเนาะมันไม่ได้นะครับผมนะคือพูดไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดูอะไรนะ <laughs> ดูอยู่นะครับผมมันไม่ได้สรุปมันไม่ได้นะก็สำหรับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่น2เนาะ ID 4ก็เป็น ID เดียวหรือเปล่าวะที่มันไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่สิ ID 2ก็ไม่ได้เลยนะครับผมสักตัวเลยไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้คือ ID ไหนเอ่ย อ๋ออ่ะเป็น ID 5นะครับผมผมกำลังเปิดอยู่เนาะก็ ดูดิว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> ในส่วนของตัวรูเดียสผมได้แล้วเนาะเดี๋ยวดีว่าในส่วนของตัวฟิส จะออกบ้านหรือเปล่าสำหรับการเปิดทิ้งทวนทิ้งท้ายแบบทิ้งแบบจริงทิ้งแบบจริงๆเลยนะครับผมสำหรับเรื่องโคลโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะฮะ โอเคลุยต่อครับผมเรื่อยๆผมจะเหลือกาช่าไว้สักเล็กสักน้อยให้ด้วยละกันนะครับผมเพราะว่า จะเก็บไว้เพื่อเอาไว้แบบว่าเปิดตัวของแสงมืดเดือนหน้านะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีแสงมืดเดือนหน้าเนาะจะมีแสงมืด เก่ามาด้วยหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะผมถ้าน่าจะไม่ผิดน่าจะมีนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันช่วงกลางเดือนนะครับผมนะว่าจะ มาเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมหรืออาจจะไม่มาหรือยังไงนะครับผมก็ต้อง ดูไปก่อนนะครับผม แต่ก่อนมันก็มีแหละนะครับผมตามแผนเดิมตามแผนเดิมตามอะไรเนี้ยทำอะไรเดิมก็แต่ก่อนนะปีที่แล้วก็เป็นประมาณนี้เลยมันก็มีอยู่นะครับผมสำหรับตัวของ ไม่ใช่ตัวเดียวตัวสำหรับตู้แสงมืดเก่านะครับผม ไม่แน่นะไม่แน่นะว่าปีเนี้ยอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงก็ได้อาจจะไม่มีนะครับผมหรืออาจจะยังไงนะครับผมสำหรับตู้ แสงมืดเก่านะฮะ อันนี้คือยังไม่รู้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะก็ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรือตรงไม่ตรงตรงไหนนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากการทำงานเนาะข้อมูลผมก็ไม่ได้ดูอะไรรายละเอียดอะไรมากมายหรอกใครที่รู้มากกว่าผมนะครับผมก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ให้ข้อมูลผมหน่อยก็ได้นะครับผมหรืออาจจะแบบให้เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ก็ได้นะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนหรอเพื่อนๆคนนี้แหละผมคุยนี่แหละ <laughs> นะครับผมพูดอยู่นี่แหละ <laughs> บอกผมหน่อยก็ได้นะฮะโอเคนะครับผมเนาะสำหรับ ID 6นะผมเข้ามาเนี่ยก็ รู้สึกว่าผมจะ ผมน่าไม่ใช่สิ มีหมดแล้วนี่นาสำหรับตัวของรูเดียสแล้วก็ตัวของฟิส ถึงมีหมดแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็ ไม่ต้องเปิดนะครับผมนะไม่เปิดแล้วกัน สำหรับ ตัวของตู้ฟิสแล้วก็รูเดียสนะครับผมที่จริงผมอยากเปิดใน2เกียร์นะแต่ว่า ID เนี่ย ID ที่ 6 ผมไม่มีรูบี้เลยนะครับผมมันเก็บไม่ทันนะเพราะว่าแทบไม่ได้เล่นเลยแทบไม่ได้จับ PVP แทบไม่ได้เข้ามาฟาร์มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมตั้งแต่ ID หลักยันถึง ID 6 เลยนะฮะ <laughs> สำหรับเดือนนี้คือเล่นน้อยมากครับผมขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะคือมันอากาศร้อนมากเลยอันนี้พูดจริงนะครับผม ใครไม่ร้อนลอง ไปตากแดดดูดิ <laughs> ขนาดอยู่ร่มๆผมก็ยังร้อนอยู่เลย <laughs> โห นั่นแหละนะครับผมมันก็เลยขี้เกียจเลยแบบว่าแบบ ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมมันร้อนจริงนะฮะเดี๋ยวลองเล่น PVP ดูสักหน่อยละกันนะครับผมเนาะ นี่ไหม <laughs> อยู่แรง ไม่ใช่แรงดิอยู่ลีก บอลเลยนะครับผมอยู่ลีกต่ำๆต่ำสุดเลยอะ แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมขนาดแบบตัวเก่งๆโหดๆยืนลีกสูงๆก็ยืนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครตีผมนะครับผม มาตีผมชนะ หรือว่าแพ้ผมเนี่ยก็ไม่มีเลย แบบอยู่แบบนิ่งๆนะครับผมแล้วก็รีลงรีลงเอารีลงเอาผมก็นั่นแหละตกลงเรื่อยๆเลยนะครับผมแบบ จนอยู่ลีกบอลเลย <laughs> สำหรับ ID 6 ของผมก็ได้รูบี้ประมาณนี้เลยนะครับผมน้อยน้อยเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ อย่างน้อยนะครับผมเดือนนี้ก็เปิดได้นะสำหรับตัว Ranger โคโลโบ Ranger รอบนี้นะครับผมเดือนเนี้ยก็เปิดได้ไวอยู่นะครับผมสำหรับตัวกาชาก็ เหลือเยอะเลยนะครับผมนะก็แน่นอนเนาะสำหรับเดือนหน้าหรือรอบหน้ารอบแสงมืดเก่าเอ้ยไม่ใช่แสงมืดเก่าเลยแสงมืดใหม่นี่แหละผมก็จะเปิดอยู่ก่อนนะครับผมแสงมืดเก่าเนี่ยผมค่อยแบบไปเปิดตอน stage วิ่งเสร็จอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม นั่นแหละฮะก็เปิดไปปุ๊บแน่นอนนะบางรอบบางอันนี้ก็อาจจะโชคดีเปิดได้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวกาชา ID ที่ 6 ผมเยอะนะครับผมเนาะก็อาจจะเปิดได้ก็ได้นะครับผมนะโอเคก็ ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังเปิดในส่วนของโคลาโบรอบนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะก็เอาไว้เปิดโคลาโบรอบหน้ากันแล้วกันนะโอเคหากเพื่อนชอบกันละกันนะครับผมขอฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันใครสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับ